สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ เช้าวันนี้นะคะ มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ ยินดีต้อนรับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณแม่ครกกี้นะคะ วันนี้เมตตานะคะ พังสร้อยเพชรช้างท้องสิบเจ็ดเดือนนะคะ เป็นหญ้านะคะ อันนี้เป็นหญ้าห้าสิบมัดเลยนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่ครกกี้ด้วยนะคะ วันนี้พี่พายวันชัยก็มาส่งให้แล้วนะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะ มีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพก็ขอให้แข็งแรงนะคะ คิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการเลยนะคะ วันนี้กราบขอบคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตาป้อนที่เมตตานะคะ พังสร้อยเพชรนะคะ ช้างท้องสิบเจ็ดเดือนนะคะ วันนี้ให้ได้ทานหญ้านะคะ สวยๆเลยนะคะ อ่ะขอบคุณค่ะเร็ว ขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณใหญ่เลยอ่ะขอบคุณดังๆอีก ขอบคุณคุณแม่ครกกี้ค่ะ อ่ะเสียงเร็ว โอ้ คอใหญ่เลยนะ อ่า เดี๋ยวเราจะเอาให้เลยนะคะ นี่นะคะ มาดูสร้อยเพชรทานกันนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะวู้ เอาไปทั้งกำเลยนะคะ ทั้งมัดเลยนะคะ อร่อยมากนะคะ สร้อยเพชรนะคะ ทานอร่อยจริงๆนะคะ วันนี้ก็สาธุอนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่โคกกี้ด้วยนะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพก็ขอให้แข็งแรงนะคะ คิดระหวังสิ่งใดก็ขอให้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ กิจการงานที่ทำอยู่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ในหน้าที่การงานนะคะ ขอให้ผลได้ผลกำไรเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ ที่เข้ามาป้อนผล ป้อนหญ้านะคะ วันนี้ก็เท่ากับคุณแม่มาป้อนหญ้าให้นะคะ เนี่ยห้าสิบมัดเลยนะคะ เยอะมากนะคะ วันนี้สร้อยเพชรได้ทานจุกๆกันไปเลยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ครกกี้เป็นอย่างสูงเลยนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะ เอ่อ พี่พายวันชัยนะคะสะพานบุญนะคะ พี่ฝนนะคะ มาส่งให้ถึงที่เลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ดูนะคะสร้อยเพชรทานอร่อยมากนะคะ เจ้าตัวน้อยๆนะคะ ก็จะได้ทานยาจากคุณแม่ด้วยนะคะ ขอให้อานิสงส์ผลบุญที่คุณแม่ได้เมตตานะคะ ให้น้องสร้อยเพชรได้มีหญ้านะคะ อร่อยๆนะคะหญ้าใบข้าวนะคะ ให้น้องได้ทานในวันนี้นะคะ จงส่งผลให้คุณแม่นะคะ จงมีแต่ความสุขนะคะ ดูนะคะ ดีใจนะคะสร้อยเพชรนะคะ เดี๋ยวเราไปลูบเจ้าตัวน้อยกันนะคะ โอ้เจ้าตัวน้อยโอ้ยดิ้นด้วยนะคะ เออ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  นะคะเจ้าตัวน้อยดิ้นนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ โอ้โหนะคะ ใกล้แล้วนะคะ อีกไม่กี่วันนะคะ วันนี้ก็ยิบ ยี่สิบห้านี้ก็ครบสิบแปดเดือนนะคะ ดูนะคะ ท้องใหญ่มากนะคะ ท้องใหญ่มาก อืมดูนม เป็นเต้าเลยนะ อืมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับพวกเราช่องพังสร้อยเพชร family ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะขอบคุณค่ะก่อนเร็วอ่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเร็ว อ่ะขอบคุณค่ะ โอ้โห ทานอย่างเดียวเลยนะคะ